สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel แม่นๆนะครับนะฮะ ชุดส่งท้ายนะฮะเป็นชุดเก่านะฮะ ของงวดที่แล้วนะครับชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะนะครับแต่ว่าจะลงวันไหนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะแต่ว่าชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วบอกก่อนนะฮะเผื่อมันมีจุด ที่เราสนใจได้นะครับ แล้วก็ แอดมี สามตัวเด่นนะครับ สามตัวเด่นบนล่างให้ นะฮะสามตัวเด่นบนล่างให้นะฮะแต่ว่า แอดไม่บอกนะที่มานะฮะแอดไม่บอกที่มาแต่ว่า confirm ว่าก่อนหน้านี้มันเดินดีมากๆนะฮะเดี๋ยว จะบอกตอนไหน อย่ากอคลิป <laughs> ดูคลิปแอบให้จบด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่บนตัวเดียวกันก่อนนะฮะ จากสูตรได้ห้านะฮะออกแปดเจ็ดสามเนาะ ก็หลุดไปนะครับสำหรับสูตรนี้ สูตรได้อะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในงวดนี้มันจะชนกันไหมนะฮะโดยปกติแล้วถ้ามันชนอ่ะส่วนมากมันจะชนซะด้วยสินะฮะ ชนเก้านะฮะแต่งวดนี้มันชนห้ามันดันไม่มา <laughs> ชนห้าดันไม่มานะฮะพอห้าไปลงล่างอยู่แล้วห้าห้า อ่ะสูตรใช้อะไรบ้างนะฮะก็จะมีสองตัวท้ายนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็หน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ศูนย์สองนะครับหน้าครั้งที่สองเป็นแปดร้อยนะครับ หน้าหนึ่งหน้าสองนะฮะ หลักสิบสองนะฮะหลักหน่วยหนึ่งนะฮะหลักร้อยหนึ่งหลักสิบหนึ่งนะฮะแล้วก็หลักหน่วยหนึ่งนะฮะหน้าสองหน้าหนึ่งนะบวกเก้านะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะฮะสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดนะฮะเจ็ด บวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสาม เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนะฮะสามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกเก้าเท่ากับ สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองดิ <laughs> คิดเยอะทำไมแอดใช่ไหมสมาชิกจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม เจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะฮะสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายด้วยหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสิบสอง สูตรนี้ได้สองนะสำหรับบนตัวเดียว อ่ะตัวแรกนะฮะเราได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวที่สอง งวดนี้ก็หลุดเหมือนกันเนาะ หลุดแล้วหลุดเล่า <laughs> หลุดงวดเดียวแหม หน้าสองนะครับหน้าสองก็จะเป็นแปดร้อยนะครับท้ายสองก็จะเป็นห้าสี่สี่ใครบอกว่าสูตรนี้เหมือนกัน มันก็จะคล้ายๆกันแหละแต่ว่าตำแหน่งเลขไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้มันสี่สองศูนย์อันนี้มันแปดร้อยอันนี้แปดร้อยสี่ห้าสี่สี่อย่าเหมารวมว่ามันเป็นตัวเดียวกัน มีนะพวกรักไก่ว่าแอด ว่าเสร็จแล้วก็มาแอดขอโทษ <laughs> ดูให้ดีก่อนนะสมาชิกที่เข้ามาใหม่ อ่ะเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่นะฮะสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับศูนย์นะฮะ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์ เจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดนะฮะ เจ็ดบวกห้าเท่ากับสิบสอง สองบวกสามเท่ากับห้า ในงวดวันที่หนึ่งทับสี่ทับหกหก อ่ะนะครับ ได้ห้า เหมือนเดิม โชคดีมากเลยนะสมาชิกนะฮะที่ งวดนี้นะครับ ไม่ชนนะฮะไม่ชนไม่ชนแต่อาจจะบอกใบ้นิดนึงว่าเมื่อไหร่ถ้ามันไม่ชนนะครับและในงวดนี้นะฮะบนสามตัวเลยนะฮะบนสามตัวสวยๆที่มันต้องมานะครับ ขออนุญาตเขียนไว้ตรงนี้นะ สี่ สอง ศูนย์นะฮะใดๆเลยต้องมาหนึ่งตัวนะครับ ใดๆเลยต้องมาหนึ่งตัวอาจจะมาสองตัวก็ได้นะฮะอาจจะมาสองตัวก็ได้แต่ในงวดนี้นะฮะแต่ในงวดนี้จริงๆแล้วอ่ะสูตรที่มันหมุนวนด้วยกันหรือว่าสูตรที่มัน เข้าคล้ายๆกันมากที่สุดเนี่ยสำหรับทั้งสามสูตรและสี่สูตรเนี่ยมัน มันไปชนกันที่สี่บนนะฮะและสี่บนถ้าจะลงลึกไปกว่านั้นมันอยู่ที่ตำแหน่งของหน่วยหน่วยล่างไอ้หน่วยบนนะฮะอยู่ตำแหน่งหน่วยบนนะฮะถ้า ถ้ามันถ้าในวันนี้มันมาสองตัวนะฮะมันมันก็จะกลายเป็นห้าสองศูนย์ ห้าสองสี่นะฮะ หางเดียวเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะ อี พี นี้ตัด ภาพนะตรงนี้เอาแคบๆนะ เราจะไม่พูดถึงสูตรอื่นนะฮะเราจะไม่พูดถึงสูตรอื่น เพราะว่าสี่สองศูนย์เนี่ย เดี๋ยวแอดมาเฉลยที่มาของมันแล้วกันนะฮะเพราะว่าสมาชิกบางท่านบอกว่าแอดแอดอย่าบอกสูตรเลยนะฮะเมื่อไหร่ที่แอดเอาสูตรสูตรมาบอกแล้วมัน มัน มันหนักใจเขาอะไรเงี้ย <laughs> มันหนักใจเขานะฮะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เอาแอดมามันมาลงเนี่ยส่วนมากมันจะฉลองงวดงวดแรกเลย <laughs> เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับก็ สี่แอดมอง confirm ตอนนี้สี่ละไอ้สี่บนนะฮะสี่บนตำแหน่งหลักหน่วยด้วยนะครับ มันก็จะได้เป็นห้าสองสี่นะครับถ้าคิดเอาง่ายๆนะฮะถ้าคิดเอาง่ายๆในถ้าคิดว่าสี่กับสองมันมาด้วยกันนะฮะแต่ว่ามันก็เคยมาด้วยกันนะฮะตอนนั้นที่มันออกหนึ่งเก้าหกนะครับเพราะสูตรนั้นมันได้ หนึ่ง หนึ่งเก้าสอง หนึ่ง หนึ่งสองเก้ามามาหนึ่งตัวนะมันมามันมาคู่ก็คือมาหนึ่งมาเก้านะครับ และในวันนี้มันสี่สองศูนย์มาหนึ่งตัวนะครับอาจจะมามาได้ถึงสองตัวนะครับ มาได้ถึงสองตัวอาจจะเป็นห้าสองสี่นะฮะ ก็ได้นะครับ นะฮะก็ลองพิจารณาดูนะฮะ อาจจะไม่ถึงแปดนาทีนะสำหรับคลิปนี้นะฮะแต่ว่าได้สามตัวตรงอีกหนึ่งสูตรนะฮะแถมไปนะครับเรามีสามตัวตรงไปสองสูตรแล้วเนาะชุดนี้อีกหนึ่งสูตรนะครับก็เป็นอ่าสามสูตรนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด ส่งดาวนะฮะที่มุมขวาล่างนะฮะฝาก เป็นกำลังใจให้แอดนะฮะ